ค่ะช่วงนี้ไปดูราคาน้ำมันกันนะคะพูดคุยกันกับคุณชัชชัย สิริวิชญ์นะคะฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณชัชชัยคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณอัญชนาคุณออดาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้เรื่องซีเรียรู้สึกจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นมากว่า5เหรียญด้วยกันนะคะเมื่อคืนนี้มีการย่อตัวลงมาแล้วใช่ไหมคะสำหรับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
ค่ะ
ใช่ครับ ก็เริ่มมีสัญญาณว่ามีการ take profit กันออกมาของนักลงทุนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเริ่มเห็นว่าตัวการที่สหรัฐหรือว่าชาติตะวันตกที่จะเข้าไปบุกซีเรียเนี่ย
ค่ะ
ดูเหมือนว่า deadline มันจะถูกขยับออกไป
อืม
ค่ะ
นะครับต้องเรียนว่าสถานการณ์ในซีเรียเนี่ยมันแรงขึ้นมาในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่สหรัฐเนี่ยเตรียมเครื่องมือต่างๆเข้าไปค่อนข้างเยอะนะฮะตลาดก็จริงตลาดน้ำมันเนี่ย price in ว่าสหรัฐเองเนี่ยจะบุกซีเรียภายในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ดันทำให้ในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยตัวเบรนท์เนี่ยขึ้นไปทะลุประมาณ117เหรียญนะครับปรากฏว่าเอาเข้าจริงเนี่ยพอมาถึงตอนปัจจุบันจะเห็นว่าท่าทีน่าจะเป็นลักษณะ
ค่ะ
deadline น่าจะเลื่อนออกไปนะครับหลังจากล่าสุดเองเนี่ยทางรัฐสภาอังกฤษก็ไม่ผ่านนะครับโหวตไม่ผ่านก็คือยังไม่ให้ร่วมที่จะบุกกับสหรัฐนะครับก็ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยพยายามที่จะรอตัวรายงานของ
ค่ะ อืม
UN นะครับที่คาดว่าจะออกมาสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าผู้ตรวจสอบเนี่ยจะออกจากซีเรียเนี่ยวันเสาร์นี้นะครับก็คิดว่า
ค่ะ อืม
report น่าจะออกสัปดาห์หน้าก็คงต้องไปตามดูต่อสัปดาห์หน้า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสั้นเนี่ยนักลงทุนก็เลยมีการขายทำกำไรในส่วนของน้ำมันออกมาก่อน
อืม ค่ะแต่ดูแล้วก็ไม่น่าที่จะลงไปเยอะไหมคะคุณชัชชัยเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจก็ยัง
นะครับ
support ราคาน้ำมันอยู่หรือเปล่าเพราะว่าตัวเลขออกมาค่อนข้างดีนะคะ
ใช่ครับต้องเรียนว่าคงลงไม่เยอะนะครับก็คิดว่าในช่วงสั้นเนี่ยราคาน้ำมันคงเคลื่อนไหวในแถบใกล้ๆ115นะที่อยู่ในกรอบประมาณสัก112ถึง115 นะครับเนื่องจากว่าความไม่แน่นอนเรื่องของสหรัฐที่โจมตีก็ยังมีอยู่นะครับประกอบกับถ้าดูประเด็นอื่นๆเนี่ยนอกเหนือจากตัวเลขเศรษฐกิจแล้วที่ดีนะครับก็มีในส่วนของสถานการณ์ในตะวันออกกลางประเทศอื่นๆโดยเฉพาะในลิเบียและก็อิรักเองเนี่ยจริงๆที่เป็นข่าวในสัปดาห์ก่อนหน้านะฮะปัจจุบันก็ยังมีประเด็นอยู่นะครับอย่างลิเบียเองเนี่ยล่าสุด
ค่ะ
production เนี่ยอยู่แค่ประมาณไม่ถึง 200,000 บาร์เรลต่อวัน
ค่ะ
นะครับจากปกติที่เคยผลิตได้เนี่ยมากกว่า 1,400,000 นะครับล่าสุดเหลือแค่ 200,000 ก็หายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อิรักเองเนี่ยในเดือนหน้าเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันว่า production ที่จะส่งออกได้เนี่ยจะหายไปอีกประมาณ 200,000 บาร์เรลต่อวัน
อืม
นะครับจาก2ล้านเหลือประมาณ 1.8 ล้าน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงเองเนี่ยจริงๆ support ตัวฟลอร์ของราคาน้ำมันอยู่ นะฮะที่
ค่ะ
จริงๆฟลอร์ที่สำคัญที่เรามองคือประมาณ110นะครับก็คือมองว่าถึงแม้ว่าประเด็นเรื่องของซีเรียจะลดน้อยลงไปแต่
อืม
fundamental ใน short term ก็ยัง support อยู่ได้นะครับก็เลยคิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะยังทรงตัวระดับสูงอยู่สักพักหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ส่วนราคาสำเร็จรูปนะคะที่สิงคโปร์แล้วก็แนวโน้มราคาในบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณชัชชัยมีโอกาสจะปรับขึ้นหรือเปล่าคะเพราะว่าหวาดเสียวอยู่เหมือนกันเห็นในตลาดโลกนี่ขึ้นค่อนข้างเยอะแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับก็ต้องเรียนว่าสำเร็จรูปก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะอาจจะขึ้นช้ากว่าน้ำมันดิบนิดนึงแต่เทรนด์โดยรวมก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องเรียนว่าขายปลีกบ้านเราเนี่ยจริงๆกองทุนพยายามช่วยอยู่เยอะนะครับก็มีการ
ค่ะ
ค่ะ
ลดเก็บกองทุนไปหลายรอบแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
อย่างเมื่อวานก็มีการลดเก็บไปอีกนะฮะ
ค่ะ
ในกลุ่มของแก๊สโซฮอล์ลดอีกประมาณ30สตางค์ต่อลิตรนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ดีเซลเนี่ยลงไปอีก50สตางค์ต่อลิตรในส่วนกองทุนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ช่วยทำให้ค่าการตลาดเนี่ยพอถูไถไปได้นะครับต้องเรียนอย่างนั้นนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ในกลุ่มของแก๊สโซฮอล์เองตอนนี้ค่าการตลาดอยู่ประมาณบาท50สตางค์ต่อลิตรนะครับดีเซลอยู่ประมาณบาท30สตางค์ต่อลิตรนะจริงๆก็คืออยู่ระดับปริ่มๆพอดีนะครับก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ที่ราคาขายปลีกเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นได้นะครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ออกมาว่าจะพยายามอย่างดีที่สุดใช่ไหมคะในการที่จะให้ราคาน้ำมันเนี่ยอยู่ในระดับนี้
อืมค่ะ
ตรงนี้แสดงว่าถ้าเรามาดูกันต่อไปปัจจัยสำหรับสัปดาห์หน้าคุณชัดชัยคะมีอะไรที่ต้องติดตามกันไหมคะแล้วก็ทิศทางที่ไทยออยล์ประเมินเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะอยู่ในกรอบประมาณสักเท่าไหร่บ้างคะ
ใช่ครับ ครับจริงๆสัปดาห์หน้าต้องเรียนว่าประเด็นสำคัญอย่างเดียวนะครับก็คือในส่วนของ
ค่ะ
report UN
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องซีเรียนะฮะต้องตามว่าจะออกเมื่อไหร่นะครับ
ต้องตามวันนี้เลย ค่ะ
ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆสัปดาห์หน้าก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะวันอังคารมีผู้ดัชนีภาคการผลิตสหรัฐนะครับแล้วก็ดัชนีภาคการผลิตของจีนนะครับซึ่งเชื่อว่าออกมาน่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะฮะอันนี้แน่นอนจะยิ่ง
ค่ะ
support ตัวฟลอร์ด้านล่างของราคาน้ำมันไว้นะเพียงแต่ว่าจังหวะที่จะสวิงขึ้นไปไหมเนี่ยคงเป็นเรื่องของซีเรียเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะได้
ที่ต้องตามดูครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณชัดชัยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะนะก็เป็นการประเมินนะคะบ้านเรานี่กองทุนน้ำมันช่วยเอาไว้นะคะแต่ว่าถ้าสถานการณ์ยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับซีเรียต่อเนื่องเนี่ยโอกาสที่ราคาในบ้านเราจะปรับขึ้นมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อวานเห็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกว่ามีอยู่ 7,000 ล้านในกองทุนนะคะตรงนี้ก็
เหลือเท่านี้แล้ว
เหลือเท่านี้แล้วแต่ก็พยายามที่จะช่วยพยายามไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยต้องมาส่งผลกระทบกระเทือนต่อภาคประชาชน